สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ มาทำอาหารให้คุณสามีแล้วก็ลูกสาว ทานกันอีกแล้วนะคะ วันนี้มี ไก่ผัดกระเทียมพริกไทยแล้วก็ผัดผักรวมนะคะ สำหรับของน้องนิกนะคะ แล้วก็มีไข่เจียวกรอบๆกรอบนอกนุ่มในนะคะ ต้องข้างนอกต้องกรอบเลยนะคะ ชอบกันทั้งพ่อทั้งลูกเลยค่ะ ง่ายมากเลยค่ะบ้านพี่ภา นะคะพี่ภาก็เพราะว่านี่เป็นอาหารเย็นนะคะพี่ภาไม่ทานนะคะ เฉพาะของลูกสาวแล้วก็ ของคุณพ่อนะคะ ของคุณพ่อก็จะมี ไก่ผัดพะแนงค่ะวันนี้นะคะ แกงพะแนงนะคะ ไม่ใช่ผัดนะคะ แกงพะแนงนะคะ รสจะออก ไม่เผ็ดนะคะ เพราะว่า สามีตอนนี้ทานเผ็ดไม่ได้เลยจริงๆค่ะ ตั้งแต่นาง มีอาการปวด ฟันนะคะ ปวดฟันปวดกรามนะคะ ง่ายๆค่ะ แล้วก็ นี่เลยค่ะ พะแนงไก่นะคะ ก็จะไม่ใช่สไตล์ของไทยเราโดยตรงนะคะ ของไทยเราก็จะ สีก็จะเข้มกว่านี้หน่อยนะคะ แล้วก็ พี่ภาก็ยังใส่ใบมะกรูดอยู่เหมือนเดิมนะคะ แต่จะใส่น้อยนะคะ แต่ลุงไม่ชอบให้เอาน้ำกะทิขาวๆมาวางราดข้างบนนะคะ แกไม่ชอบ ค่ะก็เลยไม่ทำ ค่ะวันนี้ทำอาหารจานเดียวให้สองพ่อลูกนะคะ แล้วก็ พี่ภาก็จะตบท้ายด้วยของหวานค่ะ ง่ายๆกับพี่ภานะคะ วันนี้พี่ภา ทำข้าวมะพร้าวให้คุณพ่อนะคะ แต่ ของน้องเป็นข้าว เปล่านะคะ เป็นไงคะเพื่อนๆน่าทานไหมคะ ไก่พะแนงค่ะ แล้วก็ผัด ผักรวมกับ ของหวานค่ะ